อย
เร็วๆผีหลังคาเร็ว
ผีหลังคาผีหลังคาที่ตามมาเป็นปีผีหลังคาบอกท่านผู้ชมเลยว่าจบไม่จบ
วันนี้จบครับชัวร์
อ้าวไอ้จง
ไอ้จงเนี่ยเป็นเซลล์อย่างที่เรื่องที่ละครที่เราเล่นนี่ตั้งแต่หัวม้วนมาแล้วนั่นเป็นเรื่องจริงนะครับคือหัวม้วนก็คือว่าตอนที่เล่นละครเนี่ย
เอาแล้วพอแล้วพอแล้ว
อย่ายัง
ต้นจะถามทำไมแล้ว
ยังไม่จบ ขอโทษยังไม่จบ
ทีนี้
ไอ้จงใครไอ้จันนั่งข้างหน้าข้างหลัง
ไอ้จงมาชวนเพื่อนผม เฮ้ยไอ้มัมไปกับเพื่อนกูหน่อยวะไปที่อำเภอมันจาไปเยี่ยมญาติ
ตกลงไปด้วยกันแล้ว
ไปด้วยกันเลย
ไปด้วยกัน
พี่
5 ทุ่มกว่า
ไอ้จงขับไอ้จงขับ
ถูกต้อง รถก็ไปผมขับ
พี่ขับไอ้จงนั่งหน้า
ไอ้จงนั่งหน้า
ไอ้จันน้องไอ้จง
ไอ้จันน้องไอ้จงขอไปด้วย
แค่นี้อะไร
เอาไปเลยออกจากออฟฟิศจากขอนแก่นไปประมาณ 3-4 ทุ่ม
อ่า
แล้วรถมันรถเก่าแต่ฝนก็ตกแต๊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 กเอาเราแบบรวบๆเลย
อ่าอ่า
พอไปถึงปั๊บทางเข้าหมู่บ้านที่อำเภอมันจา
ครับ
ทางเบี่ยงเขาเขียนไว้ว่าทางเบี่ยง
อ่า
ให้ใช้ทางเลี่ยงแต่ไอ้จงเนี่ยรู้แล้วว่าทางเลี่ยงทางเบี่ยงที่จะไปเนี่ยมันต้องผ่านป่าช้าแต่ไอ้จงไม่ได้บอกผม
อืม
ไอ้จันก็รู้อยู่แก่ใจว่าวัดเนี่ย ผีดุแน่
ผีดุ
มันประมาณเกือบเที่ยงคืนประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านหลังป่าช้า
โอ้โห บ้านนอกนี่บ้านนอกนี่
ไม่ใช่พูดถึงมีไฟเลยไหม
ถูกต้อง ไม่มีลม
อ๋อบ้านนอกเลยไหม
วิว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 แล้วก็มีแบบคล้ายๆมีคนแบบปล่อยแบบไดไอซ์เราเนี่ยเป็นแบบ
ชาวบ้านช่องควัน
หมอกควัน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 
ใช่บรรยากาศ
เผาถ่าน
ความเย็นของอากาศ
มันน่าขนตั้งมากบรรยากาศมันแบบอุ้ยอะไรวะเนี่ยแต่ขับไปปั๊บผมมองกระจกหลังแต่ไอ้จันเนี่ยมองผมเห็นไอ้จันอยู่แล้วไอ้จันนั่งกระจกหลังซึ่งมันนอกไอ้จงแต่ไอ้จงเนี่ยมันก็นั่งเงียบผมรู้เลยว่ามันไม่กล้าบอกผมทีนี้พอผมเห็นปั๊บผมมองเห็นกระจกหลังปั๊บ
เออ เออ อ่า
มันเห็นอยู่ลายๆอยู่ตรงเนี้ย โทษนะเปรตแน่นอนไอ้จงไม่พูดสักคำตุยเล่าแล้วขนลุกพอไอ้จงปั๊บไอ้จงเปิดประตูรถวิ่งช้าๆไอ้จงเปิดประตูวิ่งมันร้องเสียงหลงไปเลยแต่ไอ้จันอยู่ด้านหลังเนี่ยผมเห็นสภาพแล้วผมสงสารมันมากเหมือนคนแบบโดนผีอำผีสิงแบบมันคือพูดมันไม่ออกมันอยู่เนี้ย แต่ตามันเนี่ยตะแคงไปฝั่งนู้นแต่มันเห็นก่อนผมนะ
เออ
เราก็แบบเฮ้ยขาเริ่มสั่นแล้วอ่ะ
ทำไงวะ
มองกระจกหลังมันก็ยัง ก็สูงมาก
ก็ยังเห็นอยู่เลยแหละ
ยังเห็นอยู่เลยแบบขาววอกแล้วผมเห็นนี่เลยเอาละ ไหนๆก็ไหนผมเป็นคนแบบอยากลองเอาเลยปะ
ลงมาจากรถ
ในเมื่อตั้งใจมึงจะหลอกแต่คิดในใจนะไม่ได้พูดหยาบอะไรมึงตั้งใจจะหลอกกูใช่ไหมอ่ะมึงหลอกกูให้เต็มที่ถ้ามึงหลอกกูไม่ให้กูกลัวนะกูจะฆ่ามึง
อ่า
โอ้คิดอย่างนี้คนฆ่าผีอีกเหรอ
แล้วคิดอย่างนี้เลยเหรอ
คิดเลยผมเดินไป
อ๋อไปแล้วเดินแล้ว
คิดถึงพ่อคิดถึงแม่ปั๊บภาพพ่อกับแม่ลอยอยู่พ่อกับแม่บอกว่าเฮ้ยกูช่วยมึงไม่ได้หรอกพ่อแม่บอกอย่างนั้นแล้วก็เดินไป
โอ้
ไม่ช่วยเลย
ผมปุ๊บ ผมเห็นชัดเลยตอนนี้
ผี
อยู่ข้างหน้าเลยเหรอ
ชัดเลยต่อหน้าเลยสูง
เฮ้ย
เปรต เปรต
อะไรอ่ะ
ชัดเลย
เปรต
ไม่ใช่คนแก่อายุมากแล้วหลังคาแกรั่วแกกำลังซ่อมอยู่เรียกให้ช่วย
ผีหลังคา
อยู่บนหลังคา
ผีหลังคาเป็นปี
ใช่
จบท้ายด้วยคนแก่อยู่บนหลังคา อยู่บนหลังคา
วันนี้จบครับ
แล้วเรียกให้คนมาช่วย
ถูกต้องครับ
ช่วยมาป่าหลังคา
เข้าป่าหลังคาเลยครับ
เพราะว่าฝนมันกำลังตกพอดีนะเออ
ฝนตกครับคนแก่ไปด้วย
แค่นั้นเอง เปิดราคาหน่อย
มาราคาเนี่ย
จบเรียบร้อยแล้ว
จบ
ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผีหลังคาจบเรียบร้อย
เลย จบเลย
โอ้โหคุณผู้ชม